นะกกอกนะครับนี่นะครับก็ดูนะครับโอ
โอ้ของแม่พี
้
สีแดง
ย โอ้ย
คือไหวตำแถบวันนี้
ป่าไว้ต่ำมาก
เอา
ใบแม่พีไหว้ก็ให้
โอ้โห
โอ้ยอิจฉาอิจฉาโอ้
อุ่นมาก
โอ้สุดยอดเลย
อุ่น
สีเขียว
นะแม่พี
มากเลยขอบคุณลุงจิมนะคะขอบคุณ
อ่
สี
นะคะ
า
เขียวกับสีแดง
ผู้มีจิตศรัทธาในองค์ปู่นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยสวยมาก
โอ้สวยมากเลยอุ่นด้วย
อืม
เนี่ยเหมาะ
ใส่ไหม
ผม
เลย
ได้ไหมพี่ใส่ไหม
ว่าเดี๋ยว
ฮะ
ผมใส่ไม่ถูกนะ
เอาแบบนี้แหละลุงจิม
นี่นะครับ
ไม่ใช่ต้องพือออกอีกนะ
ไม่เป็นไร คือเหรอ
เออเอาออกใหม่
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราคล้องคอมันก็แบบนี้ลุงจิมถ้าเราตุ้มมันก็แบบนึงแต่ถ้าเราพันคอมันก็แบบนี้
บอก เหรอ ท่านฮักอยากได้ไหม
อืม
ผู้ชายไม่ต้องเอา
ไม่
มันมีน้อยเขาให้ผม คัดไว้แค่นั้นแหละอันนี้ไม่ต้องถอดเลยใส่ไม่ต้องถอดเด้อ
อืม นี่ครับผมนี่นะครับดู FC
แต่มือล่ำจะใส่มาได้มันสีอันนี้ไม่ได้นะ
อ่ะก็เดี๋ยวว่าให้ใส่ล้ำมา
ไม่ได้ไม่ได้
มันมีสีปนไงแม่ละ
ไม่ละมันมี
มันมีสีแดงแล้ว
แม่พีเข้าใจนะ
สีปนนี่นะครับนี่นะครับพ่อ
ก็มีนั่นด้วย มีสีม่วงด้วย
เดี๋ยวผมจะมาแบ่งยังไง
ลุงจิมนะครับก็มอบผ้าพันคอนะครับให้ยายละ
แบ่งยังไงล่ะแม่
ก็แล้วแต่ลูกอะไรลูกก็
ยายโจ้กับ
แบ่งเข้าบ้าน
ไม่ต้อง
แม่
เพิ่มนะ
กินแหละ
พีนะครับผมโอ้ย
แบ่งเข้าบ้านเพิ่มนะผมจะเอาอะไรมาแบ่ง แบ่งยังไง
กล่องโฟมไหม
ลุงจิม พรุ่งนี้นะรำกี่โมง
5 โมงเย็น
อ๋อไม่อั้นจริงเหรอ
ใช่
อันแล้ว
อั้นแล้วใช่ไหม
บอกผมบ่อ่านผมบ่อ่าน
ไม่ถามแกว่าไม่อั้นจริงเหรออย่างนี้
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม
ไม่อ่านแต่ว่าต้องให้เขียวกับดำ
อ๋อ
แม่กับของนี่แม่
ต้องเขียว
จะเอากลับไหมหรือให้เลย ผมจะเข้าบ้านลุงเลย
แล้วลูกไม่กินเหรอ
กิน
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC โอ้ย
เอาแบบนั้นเลยสิลุงจิม
อ่ะมันทั้งอันหนึ่งเพชรอันหนึ่งบ่เพชรได้ลูกเลยกับ
ทำไมไม่แยกออก
อยู่ไหนอะแม่
ไม่ทั้งเจ้าลงไม่แต่มีแต่พริกหั่นละ
ดีแล้ว
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับนี่นะครับโอ้ย
อันแล้วแต่จะแบ่งเด้อ กลับเลยเด้อ
ฮะ
กลับจะไปเอากล้วยเอาตอง
ครับเป็นบรรยากาศนะครับหลังจากที่
ไหนนะ
ลุงจิมนะครับได้มอบผ้าพันคอให้กับ
เอา
ยายโจ้นะครับแล้วก็แม่พีนะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เจ้าทำไมมาเช้าจังแม่พี
ฮะไปส่งพลอยมา
อ๋อ
ครับผม
ส่งพลอยไปโรงเรียน
ไม่รู้ว่าผม ทำถูกหรือเปล่าเด้อ
นี่นะครับ
ก็แล้วแต่
แต่ผมทำแบบ
ผมก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาแม่พี สีเหลือง
Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ของก้อย สีเขียว